ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับผม เปิดคลิปมาทำไมเป็นโจหนังอาจารย์น้อย <laughs> นะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พอดีอยู่ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มาประจำการเป็นดีเจให้ แอล ที ภาพยนตร์สามคืนครับผม ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้ชมเลยนะครับ มือสองรอสักครู่นะครับ ก็เลยคลิปนี้เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในแวดวงเครื่องเสียงเราเหมือนกัน วันนี้จะพาพี่น้องมาชมอุปกรณ์แล้วก็ในส่วนของโจหรือว่าอะไรต่างๆของ แอล ที ภาพยนตร์ แต่ตัวนี้พี่น้องสะดุดตาผมมากเลย ที่อยากจะพาพี่น้องมาชม เพราะว่าตั้งแต่ผมทำเครื่องเสียงมือสองมานะ ผมยังไม่เจอนะว่ามือสองจะหลุดเข้ามาเลยนะครับผมก็มาดูมาชมด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ผมพาพี่น้องมาชมขุมพลังที่ แอล ที ภาพยนตร์เลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์บริษัท Heritage นะครับผม Audio Design นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแบรนด์เขานี่นะครับผมเอ่อทำไมถึงบอกว่าผมไม่เคยเห็นมือสองเลย ไม่เคยเห็นนะแบรนด์นี้นะครับผมไปใช้งานกันอยู่ที่ไหนกันบ้างครับพี่น้อง กริ้งกรางบอกกันหน่อยแบรนด์นี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะทำไมรู้สึกว่าจะเห็นแต่ตามหน่วยหนังนะ เครื่องเสียงพี่น้องเอาไปใช้กันบ้างไหม โทรบอกกันได้ กริ้งกรางบอกกันได้นะครับผมไม่ต้องโทรหรอกเอ่อเม้นมาได้นะครับผมอันนี้ก็มาชมมาดูนะครับนี่พอดีว่าเห็น แอล ที ทำไมถึงเลือกใช้ แต่ถามว่า Heritage ตัวเนี้ยผมเห็นหลายปีหรือยังเห็นนานแล้วนะนะครับ เพราะว่าอยู่กับ แอล ที เป็น ดี เจ ให้ก็หลายปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ผมการันตีให้เลยว่าถ้าพี่น้องจะเลือกใช้รับประกันได้เลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ดีเลยนะครับ พูดได้เต็มปากเลยทำไมพูดการันตีให้ขนาดนั้น แอล ที ภาพยนตร์ใช้มาหลายปีแล้ว ผมยังไม่เจอเจอปัญหาหน้างานนะ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด จี ฮัมอะไรพวกนี้ ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีครับพี่น้องนะฮะอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนี่นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยผ่านหน้าผ่านตาเครื่องเสียงเขตอีสานใต้บ้านเรานี่ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าทางภาคอื่นมีใครใช้กันหรือเปล่านะครับ มาแนะนำแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ใครที่กำลังมองหา power ไว้ใช้งานกัน Heritage Audio Design ก็ ทั้งอึดทั้งทนนะพี่น้องนะ แอล ที ภาพยนตร์ใช้มาหลายปีอัดกันแบบโหดๆไฟเตะแดง ยังไม่เคยเจอระเบิดยังไม่เคยมีปัญหาหน้างานนะเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากเอาไปลองการันตีให้เลยว่า แบรนด์นี้ผ่านครับพี่น้องนะฮะแจ๋วจ้าบ <laughs> นะฮะสไตล์ของอาจารย์น้อยแจ๋วจ้าบอีกแล้วนะครับนี่นะครับเป็นทั้งสอง channel เป็นทั้งสี่ channel นะครับผมเอาใครใช้แบรนด์นี้กันบ้างหรือว่า ไปแอบอยู่กันที่ไหนบอกกันได้นะครับผมแต่ว่านี่มาเจอแล้วครับผม <laughs> อยู่นี่เองเออนะกี่แท่นนี่พี่น้อง แอล ที ภาพยนตร์เลือกใช้นะครับเป็น Heritage นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ พลังเสียงไม่ธรรมดาครับผมไข่สะเทือนนะพี่น้องไม่ต้องพูดถึงนะฮะ อ่ะพอพี่น้องเรื่อง power หยุดก่อนมาทางนี้ก่อน นี่ มองเห็นกันแต่ไกลเลยครับผมจอของ แอล ที ภาพยนตร์นี่ สี่สิบเมตรครับพี่น้องโอ้โหนะฮะ นั่งร้านกี่ชุดนี่ทำไมถึงโหดกันแบบนี้จริงๆนี่เรียกว่าของแท้นะครับ หน่วยนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าใหญ่สุดนะครับในประเทศใหญ่ณที่นี้คืออะไรจอครับผม นะต้องใช้คำว่าจอก่อนนะเออใจเย็นๆนะไอ้คนที่จะมาดราม่าคอมเมนต์นี่ฟังดีๆก่อน จอใหญ่ที่สุดณตอนนี้เลยมีใครที่ใหญ่กว่านี้ไหมลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วน ระบบเสียง เบสก็เก้าสิบหกดอกผมเชื่อว่ามีหน่วยหนังหน่วยอื่นที่ทำใหญ่กว่านี้อันนี้เราไม่ว่ากันเราพูดถึงแต่ข้อมูลที่เราเห็นแล้วกันจอใหญ่สุดในประเทศณตอนนี้เลยครับผมปีหกเจ็ดน่าจะยังไม่เจอหน่วยไหนที่ทำได้ใหญ่กว่านี้นะสี่สิบเมตรส่วนระบบเสียงก็ฮอนสองโหล เบสเก้าสิบหกดอกกลางสิบห้านิ้ว แหลมจรวด อันนี้ มีหน่วยหนังที่ทำใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับอันนี้ ก่อนที่จะดราม่าดูดีๆก่อนนะพิมพ์เข้ามามั่วนี่โดนเคกบาลนะ <laughs> เออนะฮะอย่ามามึนกับอาจารย์น้อยนี่สายโหดนะไอ้พวกพิมพ์มาไม่รู้นี่จับเคกบาลเลยนะเนาะพี่น้องเนาะอืมนะดูด้านหลังครับผมโอ้นะฮะ จัดระเบียบได้ดีนะครับผมสายก็จะเป็น Speakon นะครับส่วนมากก็จะเป็น jack phone นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับระบบจัดการวันนี้ก็จะเป็น Marini นะครับผม cross นะครับในส่วนของมิกเซอร์ก็จะเป็น Allen Heath นะครับผลิตภัณฑ์เครื่องฉาย Epson อี บี แอล หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เอส รวมเลนตัวนี้สองล้านกว่าโอ้นะฮะ เครื่องฉายสองล้านกว่าประเทศเจ้าพระเจ้าจอดโอ้พูดจนไม่ถูก นี่นะครับจอใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เครื่องฉายราคานี้เลยนะพี่น้องไม่งั้นนี่แสงไม่ถึงนะครับเพราะว่ายามค่ำคืนนี่ทางวัดนี่ก็จัดเต็มจัดหนักหลอดปิงปองนะฮะรับประกันครับเรื่องความชัด แอล ที ภาพยนตร์นี่ ถือว่าเออเบอร์ต้นๆเลยครับพี่น้องถ้าจอสี่สิบนะถ้าเป็นจอที่เล็กลงมาอีกไม่ต้องพูดถึงครับ เครื่องฉายราคาสองล้านนี่โอ้นะฮะเหมือนดูทีวีอยู่บ้านเลยรถหน่วยกันหน่อยมั้ยอืมไหนๆก็ดูก็ดูให้หมด รถหน่วยวันนี้เป็นหัวลากเด้อพี่น้องนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อยี่สิบสองล้อนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสิบล้อเครื่องปั่นสองอันเดนโย นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งรถเคนคอยยกในส่วนของตู้ลำโพงนะครับเอาคลิปนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงพาพี่น้องมาชมอีกหนึ่งหน่วยหนังแล้วก็น่าจะ ชื่นชอบกันนะครับผมสำหรับพี่น้องที่เล่นเครื่องเสียงกันนะไอ้หมอนี่เมื่อไหร่มันจะตื่นเนี่ย <laughs> ใช้ถึงกี่โมงเมื่อคืน สว่างเลยวะ โอ้ฉายยันเจ็ดโมงอ่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ถือว่ามาเตะตากับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผม Power นะครับผม Heritage Audio Design พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากเอาไปใช้งานกันการันตีให้เลยครับผม แอล ที ภาพยนตร์ถือว่าเอามาทดลองเอามาเทส ผ่านงานหนักงานเบาจวดจ้าดอัดกันแบบแช่แดงมาหมดแล้ว พี่น้องไม่ต้องกลัวลุยได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกหนึ่งหน่วยรับประกันให้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แอล ที ภาพยนตร์แล้วก็แบรนด์ Heritage ซื้อใช้เลยอึดทนเสียงดีไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ